เริ่มต้นกันที่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมที่แรกนะครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา น้องๆเยาวชนชายที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีนี้ในจังหวัดสงขลา มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้า คนครับ โดยได้เดินทางมารายงานตัวในวันแรกเพื่อเข้ารับการอบรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ซึ่งภายหลังจากรายงานตัวแล้วครับ น้องๆทุกคนก็เข้าร่วมกิจกรรมสันทนาการฐานกิจกรรมต่างๆ ทั้งห้องอาหารนะครับ ห้องปฏิบัติธรรม ห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำลานสงฆ์ เพื่อเป็นการหล่อหลอมได้ฝึกสมัครสมานความสามัคคี ได้ฝึกสติ แล้วก็ปลูกฝังนิสัยของความรักความสะอาดนะครับ ความมีระเบียบ แล้วก็ตรงต่อเวลา และมีสมาธิ โดยมีคณะพระอาจารย์นะครับ พระพี่เลี้ยง แล้วก็สามเณรพี่เลี้ยงนะครับ ก็ได้ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดทีเดียว ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้ครับ น้องๆก็นอกจากจะได้มีโอกาสมาเจอเพื่อนใหม่ๆนะครับ ได้มาซึมซับรับเอาวัฒนธรรมชาวพุทธอันงดงามแล้ว กิจกรรมนี้ครับก็เป็นไปด้วยรอยยิ้ม แล้วก็จะได้เรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการปิดเทอมเติมธรรมนะครับอย่างง่ายๆ ในช่วงภาคค่ำนะครับน้องๆก็มีโอกาสร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น ร่วมกันนั่งสมาธิหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และเตรียมความพร้อมได้รับชมสื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนาต่างๆมากมายครับ